ส่วนนวัตกรรมสร้างสุขวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมแล้วก็พาพี่จอยไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มบริหารจัดการทรัพยากรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของน้ำฝุ่นแล้วก็แผนที่สามารถตรวจสอบ้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ตลอด
ค่ะ โอ ค่ะ
24 ชั่วโมงด้วยนะครับเป็นข้อมูลทางภูมิศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับติดตามได้จากรายงานนะครับ Vallaris Maps Platform เครื่องมือสำหรับบริหารจัดการข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์ที่อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับภาคเอกชนคิดค้นขึ้นจนสำเร็จสามารถใช้งานแผนที่ผ่านระบบดังกล่าวได้แล้วเป็นครั้งแรกของไทยถือว่าเป็นผลงานสำคัญที่เป็นฝีมือคนไทยในการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและการจัดการข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลและค้นหาข้อมูลได้เพียงแค่ปลายนิ้วไม่ด้อยไปกว่าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มชื่อดังระดับโลกครับ
ถือเป็นแพลตฟอร์มคนไทยได้เลยครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ ทำขึ้นมาเองเลยนะครับ เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาเลยครับ บูรณาการเครื่องมือทุกอย่างมาเพื่อให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มตัวนี้เลย ไม่ได้ นำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาต่อยอดต่อ เราทำขึ้นมาเองในทุกๆส่วนเลย
วาลาลิสสามารถตรวจสอบสภาพปริมาณน้ำสภาพฝุ่นละอองโดยเฉพาะค่า PM 2.5 สภาพอากาศจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆที่ขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเริ่มเข้ามาต่อยอดในการใช้บริการของวาลาลิสอย่างต่อเนื่องแล้วนำไปใช้งานในการแก้ไขสถานการณ์ได้ทันทีโดยเฉพาะกับสถานการณ์น้ำท่วมในปีที่ผ่านมาที่วาลาลิสได้เป็นฐานข้อมูลให้กับหลายหน่วยงานในการติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะกับผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ที่เสี่ยงต่อการเกิดสถานการณ์น้ำท่วมครับ
คือความพร้อมของเราเนี่ยคือการเป็นเครื่องมือในการที่หน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยจะเอาไปต่อยอดในการสร้างนวัตกรรมหรือขับเคลื่อนหน่วยงานของแต่ละท่านนะฮะความพร้อมก็คือถ้าพูดถึงการจัดการข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์นะครับหลักๆก็จะมี 1 การจัดเก็บข้อมูล 2 ก็คือการประมวลผล 3 ก็คือการแสดงผล แล้ว 4 ก็คือถ้าเราต้องการให้เกิดประโยชน์คือเรา ให้บริการข้อมูลนั้นออกไปสู่สาธารณะนะฮะ
นอกจากนี้คณะนักพัฒนายังทำงานร่วมกับวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อยอดระบบเพื่อนำวาลาลิสไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนและเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาปักหมุดหรือใช้บริการประเภทต่างๆเพื่อให้วาลาลิสครอบคลุมจบครบในที่เดียวที่ทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลสิ่งอำนวยความสะดวกและสถานที่ด้วยฝีมือคนไทยที่ไม่ด้อยไปกว่าแพลตฟอร์มของต่างชาติที่ทุกคนใช้งานอยู่ในขณะนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มบริหารจัดการข้อมูลทางภูมิศาสตร์อันแรกของไทยเลยทีเดียวนะครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะและนี่คือทั้งหมดของ7สีช่วยชาวบ้านประจำวันนี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ